สวัสดีครับ ผม Steve Ghost Hunter วันนี้ผมก็จะมาตบเกรียนผีใน Phasmophobia กับด่าน Tanglewood Drive ในโหมด Insanity นะฮะ quest ก็จะมี ถ่ายรูปผีอีกแล้วนะฮะ แล้วก็หลบหลีกระหว่างการล่า แล้วก็ clean นะฮะ วันนี้นะครับเรามีไฟฉาย tier สามแล้วนะฮะ บอกเลยว่าการล่าผีของเรา จะไม่ ลำบากอีกต่อไปแล้วนะฮะ เพราะว่ามันจ้าซะเหลือเกินนะ จ้าจริงจ้าจริง ดีแล้วดีแล้วนะฮะ จะได้ใช้ชีวิตง่ายเลยนะ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ย ต่อให้เป็นไฟฉาย tier สองเนี่ยก็ยังมืดอยู่ดีนะสำหรับผม เพราะว่า มัน ไม่ได้เห็นแบบสว่างชัดเจนนะฮะ มันแค่เห็นแบบนิดๆหน่อยๆนะฮะ ถ้าเป็น tier หนึ่งนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย แม่ง ต้องส่องแบบ จี่กับพื้นนะฮะ ถึงจะรู้ว่าตัวเองอยู่ตรงไหนนะ ไปหาผีนะครับ เออ ผมลืมบอกโหมดนี้นะฮะ ไม่มีของเล่นนะ อุ้ย เจอกระดูกแล้วฮะ ไม่มีของเล่นช่วยนะครับ นั่นหมายความว่าเราจะต้องวัดดวงเอานะว่า ผี จะอีเวนต์เราหรือเปล่า เอ้ย อันนี้ไม่ อันนี้ไม่นับดิ สวย อันนี้อีเวนต์นะฮะ สวย เย้ ได้รูปผีแล้ว เป็นไรวะเนี่ย อยู่ด้านหน้านะฮะ โอเคทุกคน อ่า โหมดนี้ไม่มีของเล่นนะครับ นั่นหมายความว่า เราจะต้องวัดดวงว่าผีจะ ลดค่าสติเราเร็วมากหรือน้อยนะฮะ อ่า แต่ว่าอีเวนต์เนี่ย ไม่นับนะฮะ เพราะว่าแม่งเป็นทุกโหมดนะฮะ ไม่เกี่ยวกับโหมดเลย อยู่ที่ดวงล้วนๆนะฮะ อีเวนต์ เออ นั่นแหละ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ ปิดไฟหรือเปิดไฟอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ ผมเปิดให้หมดก่อนนะ ทำรูปหล่นด้วยนะฮะทุกคน มันไม่ได้เปิดไฟเองนี่ใช่ไหม เออ ไม่ได้เปิดเองนะครับ อีเวนต์ อ่า ชนแล้วไม่หายด้วยนะฮะตอนนี้ เนี่ยเมื่อกี้ผมชนไปมันไม่หายไปนะครับ เออ แล้วก็ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งโหมดเนี้ยไม่มีของเล่นก็จริงนะครับ แต่ว่ามันเริ่มต้นค่าสติที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นั่นหมายความว่าถ้าเราเจอ อ่า ทาเยหรือว่า demon เนี่ย คือเข้าปุ๊บล่าปั๊บเลยนะฮะ มีโอกาสตายสูงมากนะ เออ นั่นแหละ โหมดนี้ อ่า ค่อนข้างที่จะไปเร็วนิดนึงนะฮะ อ่า เกมค่อนข้างจะเร็วนะ แต่สำหรับผมเนี่ยดีเลยนะ เพราะว่าไม่ต้องรออะไรมากมายเดี๋ยวผีก็ล่าแล้วประมาณนี้นะ เอ่อ ผมจะเอา กล้องวิดีโอ ดอทนะฮะ แล้วก็เอาเป็นไฟฉาย ยู วี แล้วกันครับ ไป เขาอยู่ฮอลเวย์เนาะเดี๋ยวผมแปะตรงนี้แล้วกัน ไม่รู้ว่าจับประตูหรือเปล่านะฮะเขาเปิดแต่ไฟอะดิเปิดหรือปิดไม่รู้น่าจะปิดปะ ไหนดูซิว่ามี Ghost Orb หรือเปล่า เขาอยู่ฮอลเวย์นะแต่ไม่รู้ว่าอยู่ห้องไหนอะไรยังไงนะ ผมไม่เจอ Ghost Orb เลยนะครับ เอาไว้ตรงนี้ก็ได้อะ ตอนนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจตำแหน่งจริงๆของเขานะฮะ แต่น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละแต่ว่าห้องอ่ะไม่รู้เออ ผมลืมขาตั้งกล้องป่ะเออใช่ผมติดนิสัยไง อ่าเอาไปด้วยเอ๊ะไม่ต้องเอาไปหรอกมั้งขี้เกียจแล้ว ผมติดนิสัยเอ่อ ติดนิสัยในเอ้าเดี๋ยวนะแล้วผมถือออกมาทำไมวะเนี่ย <laughs> ผมติดนิสัยในการเล่นอ่ากล้อง tier หนึ่งนะครับก็คือไม่ใช้ขาตั้งกล้องอ่า มันคือนิสัยของผมเองครับอันนี้ หลักฐานเรายังไม่เจอเลยนะมันเป็นหนึ่งหลักฐานนะครับก็คือสุ่มเลย หนึ่งในเจ็ดเนี่ยสุ่มเอานะฮะ ค่อนข้างใช้เวลาเลยแหละกว่าจะหาเจอบางเกมก็หาไม่เจอเลยนะฮะเราอาจจะต้องเล่นแบบว่า สไตล์ no evidence นะฮะ บางเกมมันหาไม่เจอจริงๆนะเว้ยคุณก็จะต้องแบบเทสผีละเอียดอะหมดเนี้ย ถ้าเจอหลักฐานนี่ถือว่าเป็นอะไรที่โชคดีมากๆ โชคดีแบบมากๆเลยนะฮะ อ่าเอาธูปไปด้วยครับต้องติดตัวนะ เป็นของป้องกันตัวนะฮะ ไม่มีไม่ได้นะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ไม่ได้เยอะนะครับ เอ้ามันมาโยนแก้วตรงนี้เหรอ นี่ไงผมบอกแล้ว เฮ้ยตัวอะไรวะดิวเจนเหรอ ดิวเจนเหรอ เฮ้ยตัวอะไรอะ speed แปลกมาก ตัวอะไรวะฮันตูเหรอ มันไม่ใช่ดิวเจนนะฮะแต่ ฮันตูเหรอใช่ไหม อ่ะผมจะลองแอบดูครับอ้าวไม่ทันแล้วเห็นไหมเขาล่าแล้วฮะเผลอแป๊บเดียว เอ ไม่ฮันตูก็ดิวเจนนะครับ แต่ผมดูจาก speed แล้วไม่น่าใช่ดิวเจนนะเพราะว่ามันโอ้ยมาเบิล มันไม่ได้วิ่งเร็วนะฮะตอนที่ผม ไปแอบนะครับ มันเกิดตรงนี้ครับอ่ามันเกิดตรงนี้นะ มันอยู่ hallway ตรงนี้ฮะ มันไม่ได้วิ่งเร็วเลยนะฮะ จังหวะจังหวะที่แบบผมวิ่งเข้าไปในโรงรถแล้วอะ มันยังเดินช้าอยู่นะทุกคนแต่ว่ามันก็มีช่วงที่เร็วขึ้นอยู่นะ โอเคหมดแล้ว ผมว่าน่าจะเป็นฮันโตนะครับเดี๋ยวไปเอาธูปเพิ่มกัน คราวนี้เราจะ เอ่อเราจะปิด breaker test นะ ให้มันรู้ไปเลยว่าใช่หรือเปล่า อะไรแบบนี้นะฮะ มี quest อะไรบ้างอ่ะลืมแล้ว อ๋อครบแล้วนะฮะเป็นไงผ่านโคตรเร็วทีนี้ก็เหลือแค่ปั๊มรูปเท่านั้นนะครับ ปั๊มโดยใช้เกลือก็ได้หรืออะไรก็ได้แล้วแต่เรา เขาเกิดตรงนี้นะครับ แต่ไม่รู้ว่ากางเขนจะโดนหรือเปล่านะ เฮ้ยต้องโดนดิถ้าถ้าถ้าอยู่ตรงนี้จริงโดนแน่นอน ประมาณนี้แหละ โอเค ตรงนี้เปิดเลยก็ได้ไฟอะ มีอะไรปะอืม ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วฮะ เหลือแค่เทสผีอย่างเดียว เอ่อ เดี๋ยวเราปิดเบรกเกอร์เลยนะฮะอยู่ใต้ดินปะไม่ใช่ดิอยู่เอ่ออยู่นี่ฮะ อยู่โรงรถนะครับ เอ้ยไฟกระพริบเหรอ ผีผีกระพริบไฟฮะ โอเคปิดแล้วอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวนี้จะเป็นฮันตูหรือเปล่านะฮะแต่มีโอกาส เฮ้ย โอ้ my god ทำไปทำไมอ่ะ โอ้โหตายแล้ว อ่ะผมอยู่ตรงนี้ก็ได้อ่ะผมว่าแม่งปลอดภัยสุดแล้วอ่ะ มุมเนี้ยสว่างอยู่นะครับ แปะไฟให้มันสว่างก่อนเออประมาณนี้ก็ได้ รอเขาล่าครับสวย เฮ้ยเนี่ยวิ่งเร็วเห็นปะ ใช่ไหมใช่ไหม ดิวเจนเหรอวะ เรียบร้อยสมันแล้วครับ อ๋อดิวเจนดิวเจนไม่ใช่ฮันตูนะฮะ เป็นดิวเจนจริงๆด้วยนะคุณผู้ชมฮะโอเค ผมก็ว่าอยู่ตอนแรกเออ speed แปลกๆนะฮะ เพราะว่าตอนที่ผมวิ่งเข้ามาในโรงรถแล้วเนี่ย มันก็ยังเดินช้าอยู่ผมก็เลยคิดว่ามันเป็นฮันตูหรือเปล่า แต่มันไม่ใช่ฮะมันเป็นดิวเจนนะครับตัวนี้ เราจะปั๊มรูปให้เต็มนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เหลือประมาณสองเฟรมครับ โอเคเหลืออีกสองเฟรมเท่านั้น Deogen นะฮะ ติ๊กไปเลย เอ๊กล้องมาไหนอะเอากล้องวิดีโอมาดิ ไม่น่าใช่ Mimic นะ อันนี้เราไม่ได้แบบว่า เราไม่ได้หา Ghost Orb เลยนะครับ เผื่อโดนหลอกก็เป็นไปได้ เฮ้ย เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ เฮ้ย เปิดเบรกเกอร์กัน มืด อีกสองรูปเร็วเว้ย ผีเล่นทีวีว่ะ ผีเล่นทีวีนะฮะ รีโมทอยู่ไหนวะ นี่เหรอ เอาลบเลย ลบเลย รูปกากไม่เอา <laughs> รูปกากฮะไม่เอาฮะ โยนอะไรวะ ผมว่าต้องใช้ อี เอ็ม เอฟ ช่วยครับ แล้ว แล้วสรุปเองโยนอะไรอ่ะ อ้าว มันโยนอะไรของมันไม่รู้ฮะ Interaction โยนของนี่ก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าของมันก็ตกอยู่บนพื้นหลายชิ้น เราไม่รู้ว่ามันโยนอะไร นะฮะ มันจะทำให้เราถ่ายรูปพลาดได้เหมือนกัน เร็วๆดี อีกสองชิ้นเนี่ย เพราะว่าเกลือเราหมดแล้ว ไม่กางเขนก็ได้ เออ สวย โอเค โอเค ออกเลยฮะ เอารูปแค่นี้แหละ ไปฮะ ผีก็เป็น Deogen นะฮะ ไปเลย let's go ผมบอกแล้วโหมดเนี้ย บางเกมเนี่ย เราไม่เจอหลักฐานเลยนะฮะ เราก็จะเอ่อเราก็จะต้องเล่นสไตล์นี้นะ ไม่ใช่ไม่เจอหรอก ยังไม่ทันหาเลยผีแม่งเปิดเผยตัวตนแล้ว อ่าโอเคนะครับ ตัวนี้เป็น Deogen นะ สวย รูปถ่าย เจ็ดสิบห้า ดอลปลดล็อกกางเขน tier สองแล้ว เย้ บอกเลยว่ามีกางเขน tier สองเนี่ย ชีวิตง่ายขึ้นเยอะนะฮะ เราไม่ต้องกังวลว่ากางเขนจะไม่ไหม้แล้วนะฮะ มันไหม้แน่นอนนะ tier สองเนี่ย ถือว่าเอาเรื่องเลยนะฮะ ถ้าเป็น tier สามนี่ไม่ต้องพูดถึงนะ อืม เอาจริงแล้ว tier สองกับ tier สามเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะฮะ แตกต่างกันแค่มันกัน Cursed Hunt ได้แค่นั้นเองฮะ แต่ผมว่าการที่มันกัน Cursed Hunt เนี่ย ผมมองว่าเฉยๆว่าไม่ได้มีประโยชน์ขนาดนั้นนะฮะ โอเค เวลาที่เอ่อที่ทำได้นะครับ ก็จะเป็น สิบเอ็ด นาที สิบสอง วินาทีนะ ประมาณนี้ นี่เลย นี่คือ detail นะฮะ ไหนดูสิ เอ่อ นี่ฮะ อีเวนต์อ่า อีเวนต์ไปเจ็ดครั้ง ล่าไปสองครั้ง ก็ประมาณนี้แหละ Interaction หกสิบสอง ครั้งนะครับ โอเคนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าชอบสไตล์การเล่นของผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า